สวัสดีครับ วันนี้พบกับ KS Speed เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมมีรถดีๆนะครับ มาแนะนำนะครับเป็น MG HS นะครับ เราจะมาเปรียบเทียบกันนะครับ ระหว่าง MG HS PHEV กับ MG HS ตัวที่เป็นเครื่องเทอร์โบเป็นหน้า change นะครับ ตอนนี้เราได้มา สอง คันนะครับ สภาพดีทั้งคู่เลยเผื่อเพื่อนๆ ท่านใดสนใจนะครับ ทั้ง สอง รุ่นนี้อยู่จะได้เปรียบเทียบกัน แล้วก็มาดูรถได้ที่ร้านเลยนะครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่ากับ MG HS PHEV คันนี้นะครับ คันนี้เนี่ยได้เป็นปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ โฉมเนี่ยก่อน change นะครับ แต่ผมบอกเลยว่าสภาพดีมากนะครับ ตัวนี้เนี่ยได้เป็นตัวท็อปสุดนะครับ สามารถใช้ระบบเครื่องโยการขับเคลื่อนเนี่ยสามระบบเลยนะครับ ทั้งชาร์จไฟนะครับ สามารถวิ่งได้ถึง หกสิบห้า กิโล แล้วก็เป็นไฮบริดแล้วก็ยังเติมน้ำมันวิ่งได้อีกนะครับ เรียกว่ารถเนี่ยขับไปที่ไหน ขับไปถึงไหนไม่ต้องกลัวเลย จะวิ่งใกล้ไกลไปได้หมดนะครับ แถมประหยัดได้ด้วยนะครับสำหรับลูกค้าที่มีการวิ่งใช้งานในแต่ละวันที่ค่อนข้าง คงที่นะครับ สามารถใช้พลังงานเนี่ยแบบชาร์จแบตตอนกลางคืน แล้วก็เช้ามาวิ่งได้ถึง หกสิบห้า กิโล หรือลูกค้าที่จะไปวิ่งต่างจังหวัดนะครับ ก็สามารถพอไฟฟ้าหมด สามารถวิ่งโหมดไฮบริดหรือเป็นน้ำมันได้เลยนะครับ แล้วคันนี้เนี่ยข้อดียังอยู่ใน warranty ศูนย์นะครับ กับเลขไมล์เพียง ห้าหมื่น กว่าโลเท่านั้น เราลองมาดูนะครับ รถเนี่ยรูปโฉมนะครับ ภายนอกนะก็เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ มี แอล อี ดี นะครับ ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นทรงเหมือน diamond grille นะครับ รูปทรงเนี่ยให้ความสปอร์ตหรูหรานะครับ ดูภูมิฐาน body ของรถเนี่ยเปรียบเทียบได้ใกล้เคียงกับรถ เอส ยู วี คันใหญ่ๆ อย่าง ซี อาร์ วี นะครับ แต่ผมบอกเลยว่าออปชั่น ความน่าใช้ของเขาเนี่ยล้นเหลือมากๆนะครับ ซันรูฟนะฮะให้มาเป็นซันรูฟขนาดใหญ่นะครับ เรียกว่าแทบจะเหมือน glass roof เลย มี rack หลังคาให้เป็นโครเมียมแบบนี้นะครับ มี LaneWatch ให้ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ แถมด้วยภายในนี่ผมบอกเลยภายในสวยมากๆนะครับ ภายในเนี่ยเป็นวัสดุเบาะหนังนะครับ แล้วก็คอนโซลเนี่ยกุด้วยหนังนะฮะ เป็นเป็น soft soft หนังนุ่มมากๆนะครับแอร์แบ็กคู่นะครับ แล้วก็ภายในเนี่ยจะเป็นสี โครเมียมนะครับ หน้าจอ auto display นะครับ จะมี เซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ เซ็นเซอร์ออปชันในการเปลี่ยนเลนนะครับ กล้องรอบคันนะครับ เครื่องเสียง Bose นะครับ เรียกว่าออปชันเนี่ยให้กันมาแบบล้นเหลือนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังราคากันแล้วจะบอกว่ามันว้าวมาก ด้านหลังเนี่ยกว้างขวางนะครับ แล้วก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับสองช่อง มีแอร์หลังให้ด้วย เรียกว่าสบายทั้งคนนั่งหน้าและนั่งหลังนะครับ ส่วนด้านท้าย ด้านท้ายนะครับ ฝาท้ายเนี่ยเป็นไฟฟ้านี่เป็นยังไงฮะฝาท้ายไฟฟ้า พื้นที่สัมภาระด้านหลังนี่ก็ถือว่ากว้างมากนะครับ แล้วก็สามารถ พับเบาะนะครับ พับเบาะเป็น หกสิบ สี่สิบ นะครับ สามารถวาง สัมภาระขนาดใหญ่นะครับ หรือแม้กระทั่งลูกค้าบางคนจะไปแคมปิ้งไปนอนก็ยังได้นะครับ เรียกว่าน่าใช้คันนี้มีถาดใส่มาให้เลย ฝาท้ายไฟฟ้าปิดก่อนนะครับ เซ็นเซอร์มีให้รอบคันนะครับ เซ็นเซอร์ด้านหลังมี สี่ จุดเห็นไหมครับ เรียกว่าอุปกรณ์ความปลอดภัยครบครันนะครับ ด้านหลังนี่โลโก้ พี เอช อี วี อย่างนี้นะครับ แล้วก็ช่องเสียบไฟนะครับ อยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับ นี่ใช้งานง่าย ผมลองเสียบมาหลายรอบแล้วนะครับ ก็เรียกว่าคันนี้ยังไม่ได้แอมน้ำมันผมเลยนะครับ ใช้งานดีจริงๆ ขับไปลองรถไป test รถนะครับ แล้วก็ไปรับรถมา ห้องผู้โดยสารด้านหน้านี่คันนี้ option นะครับ ปุ่มไฟฟ้าเอ่อปุ่มสตาร์ทนะครับ แล้วก็มีโหมด super sport อันนี้เรียกว่ามันจะมีให้สำหรับตัวท็อปนะครับ เท่านั้น เพราะว่าเวลาเรากดปุ๊บ เครื่องยนต์เนี่ยจะทำงานปื๊ดออกไปเลย เรียกว่าหน้าหงายกันไปเลยนะครับ แล้วก็มีโหมดช่วยการทรงตัวในที่ลาดชันนะครับ มี Paddle Shift ให้ มี multifunction มี Cruise Control คำสั่งเสียง นะครับ คันนี้เรียกว่าหน้าจอเห็นไหมฮะ Head Up Display จะมอนิเตอร์ทุกอย่างอุณหภูมิอ่า อ่าสถานะแบตเตอรี่นะครับ ตอนนี้เหลือ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ละ เราใช้งานไปนะครับ กับเลขไมล์ ห้าหมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้น นะครับ เซ็นเซอร์นะครับ แล้วก็มีโหมดในการช่วยขับ การเตือนเปลี่ยนเลนนะครับ แล้วก็ระบบแอร์ต่างๆนะฮะ ให้มาค่อนข้างดี ดีถึงดีมากเลยแหละ ผมบอกเลยนะฮะ กับค่าตัวที่เนี่ยนะฮะ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานี่ผมบอกเลยเป็นไง โคตรล้ำอ่ะ โคตรล้ำ เรียกว่าล้ำล้ำสุดๆอ่ะนะครับ กับค่าตัวนะครับ ตอนนี้เหลือเพียง ห้าแสน ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับคลิปนี้รีวิวนี้นะครับ ลูกค้าที่ท่านใดที่สนใจนะ ป้ายแดง หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น บาท ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ลูกค้าสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มเลยนะครับ ผ่อนเพียงเดือนละหมื่น ประมาณเดือนละหมื่นเท่านั้นนี่ไฟหน้าติดแล้วสวยมาก นี่เครื่องยนต์ติดอยู่ด้วยนะ เห็นไหมครับ สวยไหมฮะ สวยมากเลยนะครับ เรียกว่ารถทุกคันไม่มีอุบัติชนหนัก อุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ เรารับประกันลงสัญญาให้นี่นะฮะ ผ่านไปแล้วหนึ่งคัน เดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องก่อนนะครับ แล้วก็เราจะมาเริ่มกับอีกคันหนึ่งนี่นะครับ เป็นฝาแฝดผู้น้องนะครับ ก็คือตัว Minor Change ส่วนคันนี้เนี่ยเขาจะมาด้วยเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย เทอร์โบนะครับ แต่เป็นโฉม change เห็นไหมฮะ ชุดไฟหน้าจะเปลี่ยนเป็นชุด แอล อี ดี แล้วนะครับ แล้วก็กระจังหน้าทรงใหม่ ทรงดุดันขนาดนี้ อ่า ตัวไฟตัดหมอกด้านหน้าจะเป็นทรงตั้งแล้ว ให้ความรู้สึกสปอร์ตเลยนะฮะ สปอร์ตจ๋าเต็มรูปแบบ แม็กลายใหม่นะครับ แล้วก็คาลิปเปอร์เบรก ผมบอกเลยตัวท็อปสุดเนี่ยคาลิปเปอร์เบรกของ HS เนี่ยจะต้องเป็นสีแดงนะครับคาลิปเปอร์นี่เราไม่ได้เปลี่ยนนะ อันนี้คือจากโรงงานข้อสังเกตคือดูด้านนอกเนี่ยจะรู้ได้เลยว่าคันไหนคาลิปเปอร์เบรกแดงนี่แสดงว่าตัวท็อปแน่นอนนะครับ แล้วก็กล้องเลนส์สามร้อยหกสิบ องศานะครับซันรูฟเหมือนกัน เบาะภายในเหมือนกันนะครับ แต่คันนี้เนี่ยก็คืออย่างที่บอกนะครับไม่ได้เป็น พี เอช อี วี ภายในเนี่ยก็ยังเหมือนกันอยู่เพียงคันนี้ กับเลขไมล์เพียง สองหมื่น กิโลเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวกดปุ่มสตาร์ทให้ดูคันนี้เป็นน้ำมันเนาะอ่าแต่สตาร์ทก็เบามากนะครับ เสียงเบามาก คันนี้เนี่ยผม service ทั้งคู่นะ service ศูนย์ให้แล้วนะครับ เช็คระยะคันนี้เช็คระยะ สองหมื่น กิโลให้แล้วนะครับ ส่วนคันนู้นก็เช็คระยะ ห้าหมื่น กิโลให้แล้วนะครับ เปลี่ยนถ่ายของเหลวดูทุกอย่างให้นะครับ เรียกว่าพร้อมออกไปใช้งานลูกค้าสนใจนะฮะ คันไหนก็ได้นะครับ พร้อมเข้ามาเนี่ยกำเงินมาหรือว่าจะมาจัดไฟแนนซ์ของเราก็รู้ผลไวนะครับ ห้องโดยสารด้านหลังเหมือนกันนะฮะช่องเสียบ ยู เอส บี สองช่อง แล้วก็ช่องแอร์เบาะเนี่ยผมจะบอกเลยขอนั่งนิดนึง เบาะหลังเนี่ยผมว่านั่งสบายมากนะครับ แล้วก็ให้ความรู้สึกโปร่งมากๆ เวลาห้องโดยสารเนี่ยขึ้นมานั่งแล้วเนี่ยมัน มันเหมือนรถ เอส ยู วี แบบ คันละหลายๆล้านอ่ะ แพงๆอ่ะเนาะอ่าเท่าที่ผมนั่งมาเนี่ยมัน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 ดีมาก นะครับ แล้วก็ ด้านหลังอย่างที่บอกคันนี้เป็นตัวท็อปเหมือนกัน ก็จะได้ฝาท้ายไฟฟ้า ซึ่งถ้าเกิดเป็นตัวรองท็อปจากเนี้ย มันจะไม่มีฝาท้ายไฟฟ้านะครับ อันนี้ข้อสังเกตนะครับ ลูกค้าเนาะ rack หลังโคงอ่า rack ม่านบังตายังมีมาให้ครบนะครับ เรียบร้อย รถทุกคันนี่ผมบอกเลยไม่มีชนไม่มีอุบัติเหตุนะ ไม่มีแกะ ฝาท้ายไฟฟ้ายังใช้งานได้ปกตินะครับ คันนี้เนี่ยเซ็นเซอร์หลังเห็นไหมครับ เซ็นเซอร์หลังก็ สี่ จุดเหมือนกัน ไฟท้ายชุด ด้านหลังเป็นสีอ่า piano black สวยนะฮะคันนี้ แล้วก็มี diffuser ด้านล่างด้วย เรียกว่าให้อารมณ์สปอร์ตสุดๆนะครับ ด้านข้างก็มือเปิดเป็น keyless นะครับกุญแจเป็น keyless นะครับ มีกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา เรามารีวิวให้ฟังกัน คร่าวๆสำหรับ MG HS ทั้ง สอง คันนะครับ มีทั้งแบบ พี เอช อี วี แล้วก็ตัวเครื่องเทอร์โบนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถมาที่ร้านได้เลยนะครับ ร้าน KSSPEED ของเรานะครับ อยู่ติดถนนนะครับ อยู่ถนนอ่อนนุชระหว่างซอยอ่อนนุช หกสิบเจ็ดทับหนึ่ง หนึ่งทับสองนะครับ ก็สามารถซื้อเงินสดก็ได้ จัดไฟแนนซ์ก็ได้ ไฟแนนซ์เรามีรองรับสถาบันการเงินทั่วประเทศนะครับ ลูกค้าเตรียมแค่บัตรประชาชนมา หนึ่ง ใบเท่านั้น อนุมัติเร็วอนุมัติไว มาได้ทุกวัน ร้านเปิดตั้งแต่เก้าโมงหกโมงเย็นนะครับ ท่านใดสนใจเดินทางไม่ถูก ปักหมุดใน Google Map นะครับ พิมพ์คำว่า KSSPEED หรือว่าโฟกัสรถบ้านนะครับ หรือสนใจทักเข้ามาใน Inbox ทั้ง Facebook ทั้ง YouTube ได้นะครับ หรือใน ไลน์ แอด แอท เค สปีด ก็สามารถติดต่อเราได้เหมือนกัน ก็ฝาก เอ็ม จี ทั้ง สอง คันนี้นะครับ ไว้พิจารณานะครับเผื่อเป็นทางเลือก ดีๆ ให้กับลูกค้าที่มีงบไม่เกิน หกแสนนะครับ แต่ผมบอกเลยคันนี้ประหยัดกว่าป้ายแดง เจ็ดแสน คันนี้คันนี้ประหยัดกว่าป้ายแดง เจ็ดแสน คันนี้ประหยัดกว่าป้ายแดงไป ห้าแสนนะครับ ไม่ซื้อไม่รู้จะว่าไงแล้ว ฝากเอาไว้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ